สวัสดีครับอยู่กับผมทีทีครับ วันนี้ก็เล่นโรเจอร์ครับ แต่ว่านี่เป็น gameplay ที่ผมเล่นแล้วนะ แล้วก็มาอัดหน้าจออีกครั้งหนึ่ง สาเหตุที่ต้องอัดหน้าจอก็เพราะว่าผมชอบ การเล่นของไฮลอตมากเลย คือไฮลอตเกมนี้เขาเล่นดีมากเลย ดีจัดๆเลย ผมชอบมาก โคตรชอบเลยบอกเลย ดูไฮลอตในแผนที่เล็กดู เขาไปเดินไป ป่วนป่า ป่วนคาริน่า ไปเล่นงานคาริน่าดูดิ คาริน่าฟาร์มไม่ได้เลยเห็นไหม ดูในแผนที่เล็ก ดูเลย คาริน่าฟาร์มไม่ได้เลย ผมชอบมากเลยถ้าเล่นอย่างนี้เนี่ย ผมลืมอ่านหน้าจอเสียดายยัง แล้วก็ ฆ่าคาริน่าได้ด้วยนะ เรียบร้อยเห็นไหม ฆ่าคาริน่าได้ ตัวเขาตายไม่เป็นไรครับ แทงตายไม่เป็นไร ขอให้ตัวนั่นเนี่ย ตัว carry ตายก็พอแล้ว ให้ตัว carry ฝั่งเขาตายก็พอแล้ว แล้วก็ทีมเราก็เล่นดีด้วยนะ ลาปูลาปู แล้วก็ลัวอี รู้งานครับ ว่าต้องมาเติม เขาก็มาเติมทันที เห็นไหม เวลาไฮลอตมา เขาก็มาเติมทันที ลาปูกับลัวอี รู้งานครับ ผมชอบมากเลยถ้าเล่นอย่างเงี้ย แล้วก็ พอไฮลอตมันเกิดนะ มันก็ ไปดู buff ไปตรวจสอบ buff ดูดิ ไฮลอตเดิน ไปดู buff คือไฮลอตไม่ยอมให้ฝั่งตรงข้ามได้ฟาร์ม ไปป่วนป่า ไม่ให้คาริน่าฟาร์ม แต่ว่าคาริน่าดูดิ ดูในแผนที่เล็กเขา งอแงงอนแล้วนะ <laughs> ออกจากเกมแล้วมั้ง ดูดิ ดูยังอยู่ในป้อมเลยคาริน่า ไฮลอตก็ไม่ยอมให้ฟาร์มเลย จังหวะนี้เพื่อนเราบวกอยู่ ผมฟาร์มฟรี <laughs> แต่ก็ไปช่วยเพื่อนครับ ผมเลงวาเรียครับตัวที่อยู่หลังๆครับ แทงมันถึกเกินไป ตายครับ คาริน่าออกจากเกมครับ ผมว่านะออกจากเกม <laughs> ทีมดีแล้วอยู่กับทีมดี ลัวอีกลับมา ลาปูลาปูเขารู้งานว่าต้องมาเติมเขาก็มาเติมทันที ส่วนเลนบน ฮานาบิกับแครี คารีคารีไม่ใช่แครีคารี 1-1 ครับ ฮานาบิชนะครับคือฝั่งตรงข้ามเขาเล่น 1-3-1 เหมือนกันนะ ฝั่งเราก็เล่น 1-3-1 แต่ฝั่งตรงข้ามนี่มี นักเวท2ตัวเลนกลางนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่ามันเป็น meta นักแข่งอ่ะ นักแข่งเขาใช้นิยมกัน เวท2เลนกลางครับ เดี๋ยวนี้แทง <laughs> ไม่มีประโยชน์เลยแทงเนี่ย คือแท้งไม่มีประโยชน์เลยนะ เขาเล่นสองนักเวทเลนกลาง คือ damage เวท เลนกลาง2ตัวเลย ฝั่งตรงข้ามเขาเอาเวลกับไซคลอปมา เอามาเป็น เวทเลนกลางครับ แล้วก็คาโตมาเป็น offlane เห็นไหม แท้งมาเป็น offlane ครับ <laughs> เอานักเวทมาเป็นแท้งโอ้โห นี่ meta นักแข่งครับ เขาเล่นกันอย่างนี้ครับ คาริน่าไม่ยอมออก AFK ครับ คือออกจากเกมไปแล้ว งอนครับ งอนที่ฟาร์มไม่ได้นี่ไหมเราจะว่าคาริน่า เล่นกากไม่ได้นะ คือเขาฟาร์มไม่ได้เว้ย เขาฟาร์มไม่ได้ เขาเล่นได้ที่เขาเลือกคาริน่าเขามั่นใจว่าเขาเล่นได้ แต่ว่าเขาฟาร์มไม่ได้ เมื่อฟาร์มไม่ได้เนี่ย มันก็ ไม่มีของอะ item ไม่มี แล้วทีนี้ฆ่าใครก็ไม่ได้ไง เห็นไหม เนี่ย ผมโคตรชอบเลยแท้งเล่นอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ทีมเล่นดีด้วย พอแท้งไปป่วนป่า ทีมเราลาปูลาปูก็ไปเติมด้วย มันทำให้คาริน่าฟาร์มไม่ได้ว่ะ พอฟาร์มไม่ได้ก็เวลช้า ของก็ช้า เงินก็ช้า เราฟาร์มสบายครับ ผมเล่นโรเจอร์ฟาร์มสบายเลย แล้วก็โคตรชอบว่าบอกตรงๆว่าโคตรชอบทำอย่างเงี้ย การ draft ฮีโร่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะของตรงข้าม เขาเอาคาโตมาเป็น offlane มาสู้กับลาปูลาปู ส่วนเลนกลางก็เป็น2นักเวทครับ 2นักเวทก็ไม่แปลกนะ เพราะว่า meta นักแข่งเขาใช้2 damage เวทเลนกลาง เขาเล่นกันอย่างนี้เว้ยเดี๋ยวนี้ <laughs> เขาไม่นิยมใช้แท้งเลนกลางแล้ว เขาใช้นักเวทเลนกลาง2ตัว รับแล้วก็แท้งหรือนักสู้ออกมาเป็น offlane ครับ <laughs> แล้วก็ นักยิงเลนบน 1-1 ครับ คารีกับฮานาบิ ฝั่งเขาเอาคารีนะมาฆ่าไฮลอสนะ เพราะว่าไฮลอสเนี่ยมันถึกเกินไป เอาคารีมาฆ่าไฮลอส คือตัวแรกที่เลือกฝั่งเราคือไฮลอสด้วย แล้วก็ ตัวที่2ของเราเป็นโลอีกับลาปูลาปูตัวที่3ลาปูลาปูเป็นตัวที่3แล้วก็ผมเป็นตัวที่4แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่5ฮานาบิผมเป็นคนบอกเองว่าให้เลือกฮานาบิ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีคารีด้วย ผมกลัวท้ายเกมเพราะว่าผมไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเอง <laughs> ผม main นักสู้ไม่ใช่ main ไม่ใช่ main อะไร ไม่ใช่ main ป่า ไม่ใช่ตัว jungle ไม่ค่อยได้เล่นหรอกตัว jungle อะ แต่รอบนี้ไม่มีใครเล่นจริงๆผมก็เลยเอาโรเจอร์มาเป็นตัวป่า ผมเป็นคนบอกให้ฮะเอานักยิงหนึ่งตัว คนที่5สุดท้ายเขาเลือกฮานาบิโอเคไม่เป็นไรครับเอาไว้เผื่อไว้ท้ายเกมไง ท้ายเกมสู้ไม่ได้ เราก็เลยต้องพึ่งพาฮานาบิ ของเขามีเนี่ยมีคาเรียเอาไว้ฆ่าไฮลอสได้ ถ้าเจอแทงเล่นอย่างนี้10 ตาโอ้โหเป็นอะไรที่ดีมากเลยผมบอกเลย ผมชอบมากเลยแทงที่ไปป่วนป่าเนี่ย ทำให้ฝั่งตรงข้ามฟาร์มไม่ได้ดูคาริน่านี่ยังไม่มาจากเกม งอนออกจากเกม AFK ไปแล้ว <laughs> คือฟาร์มไม่ได้ เขาเล่นได้แหละผมว่าเขาเล่นได้คาริน่าแต่ว่าเขาฟาร์มไม่ได้พอฟาร์มไม่ได้ก็จะเล่นทำไมก็ออกจากเกมดีกว่าเห็นไหม ดูดิ คือในเกมอ่ะก็ตอนที่ผมเล่นเนี่ย เวลด่าเลยนะด่าคาริน่า AFK report คาริน่า please <laughs> ทุกคนก็บอกว่า report คาริน่า please คือเล่นไม่ได้จริงๆ ไฮลอสเนะผมว่าเขาน่าจะรู้นักเวท2ตัว ของตรงข้ามเนี่ยเป็น damage ที่ไม่ใช่ damage ต้นเกมอ่ะ เขาก็เลยไปป่วนป่าได้สบายไง เวลกับไซคอบเนี่ยมันก็ไม่ใช่ damage ต้นเกมเท่าไหร่นะ มันต้องมีของสักชิ้นอ่ะ ไฮลอสก็เลยกล้าไปป่วนป่าคาริน่า และคาริน่าฟาร์มตัวเดียวด้วยนะพอฟาร์มตัวเดียวเลือดมันน้อยไง เลือดมันน้อยและไฮลอสมัน skill 2ใช่ไหม skill 2ของไฮลอสมัน slow ด้วยแล้วก็มี damage ด้วย ถ้าเลือดน้อยๆเนี่ยโอ้คือตายแน่นอนนะถ้าโดนไฮลอส เขารู้งานนะไฮลอส เห็นคาริน่าฟาร์มตัวเดียวก็เลยไปเล่นงานทันที แล้วก็ไซคอบกับวิลเนี่ย มันไม่ใช่ damage ต้นเกมแรงแรงไง มันไม่แรงมากต้นเกม มันต้องมีของสักชิ้นก่อน ถึงจะแรงได้ ไฮลอสก็เลยไปป่วนป่าคาริน่าทันที เห็นไหมผมชอบมากตอนเล่นอย่างเงี้ยไปป่วนป่าจนฝั่งตรงข้ามฟาร์มไม่ได้ บางครั้งก็งงเงออกจากเกม <laughs> คาริน่าดูดิยังไม่มาเลยนะ ยังอยู่ในป้อมดูในแผนที่เล็กยังอยู่ในป้อมเลย งงเงไงก็เดี๋ยวงงเง ฟาร์มไม่ได้ครับ เขาเล่นได้แหละผมว่าเขาเล่นได้แต่ว่าฟาร์มไม่ได้ เพราะว่าเรามีไฮลอสไงไฮลอสนี่มันป่วนป่าจน เขาไม่อยากจะเล่นแล้ว <laughs> โดนไฮลอสป่วนป่า แล้วก็ การป่วนป่านะ ผมก็ทำบ่อยนะป่วนป่าผมก็ แต่ว่าถ้าผมป่วนป่านะผมจะดูว่า นักเวทของตรงข้ามเนี่ยเป็น damage ต้นเกมหรือเปล่า damage แรงๆอย่าง วาเลียพวกนี้พาซ่าพวกนี้มัน damage แรงนะลัวอีก็เหมือนกัน damage แรงเหมือนกัน ต้นเกมเนี่ย แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเอาไซคลอปกับเวลมา มันก็ไม่ใช่ damage ต้นเกมเท่าไหร่นะมันต้องมีของสักชิ้นก่อน แล้วข้อดีของ สองตัวนี้ก็คือ ulti ของมัน stun ได้ ulti ไซคลอป stun แล้วก็ อะไรนะแล้วก็เวล skill 2เวลมัน stun ได้ แต่ว่าต้นเกมเนี่ยมันยังไม่มี skill 2ไง จังหวะนี้คาริน่ามันเข้ามานะ จะฆ่าโลอีแต่ฆ่าไม่ได้เพราะว่าโลอี เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า คาริน่ามันไม่มี damage เนี่ย มันไม่มี damage มันไม่มีของ item โลอีมันนำขาด จริงๆเลือดนิดเดียวนะคาริน่าสะกิดนิดนึงก็ตายทันทีนะแต่ว่าโลอี ไม่ตายเมื่อกี้เห็นไหมโลอีไม่ตาย เพราะว่าคาริน่ามันไม่มี damage ไง ไม่มีของ ก็เลยฆ่าโลอีไม่ได้ ดูดิ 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 <laughs> ฆ่าไม่ได้ดูดิ <laughs> ฆ่าคาริน่ากว่าจะฆ่าโลอีได้โอ้โห เพราะว่าไม่มีของไง ของ มีน้อยก็เลยฆ่ายาก <laughs> นี่ไงถ้าเล่นอย่างนี้เนี่ย คือมีโอกาสชนะสูงนะถ้าแทงเราเล่นดีแล้วก็ไปป่วนป่าต้นเกมทำให้ฝั่งตรงข้ามฟาร์มไม่ได้ พอฟาร์มไม่ได้ก็ ของก็นำช้าไงฝั่งเรานี่นำขาดเลย เงินก็นำอะไรอะไรก็นำไปหมดมันทำให้ มีโอกาสชนะสูงถ้าเล่นอย่างนี้ไปป่วนป่าฝั่งตรงข้ามดูดิคาริน่าฟาร์มไม่ได้แล้วก็ งอแงออกจากเกม <laughs> ไม่มีของไง